ผมใช้งานมาเกือบเกือบหกสิบ วันแล้ว ผมจะสรุปว่าในการเล่นเกมถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานถ่ายรูปดูหนังฟังเพลง ทุกอย่างครับจบครบกับราคาตัวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวนะครับในการใช้งานตัว Infinix Note สิบสอง Pro ห้า จี ครับตลอด หกสิบ วันที่พีใช้งานมาครับเดี๋ยวพีจะขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับผมบางทีอาจจะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมพี่จะขอพูดในการใช้งานก่อนว่าในการใช้งานเป็นไงบ้างครับกับตัวนี้ผม ซี พี ยู ตัวนี้คือตัว Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ครับรองรับขึ้น ห้า จี นะครับผมตัวนี้ใช้ แรม แปด นะครับผมแล้วก็เอาหน่วยความจำ ROM นะครับอีกห้าจิกนะครับผมอยู่ตรงนี้นะนี่มาบวกเพิ่มได้ครับเป็นห้าจิกรวมเป็น สิบสามจิกนะครับก็คือเอาแปดจิกจริงๆกับเอาตัว ROM ห้าจิกครับผมมาบวกเพิ่มในการใช้งานถือว่าโอเคมากเลยฟังก์ชันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับในการใช้งานนะครับตัวนี้ครับผมแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมในการใช้งานผมใช้เกือบเกือบหนึ่งวันก็ถือว่าเต็มวันดีครับอาจจะเหลือหนึ่งวันเกินเกินหนึ่งวันด้วยแบตอึดจริงครับผมในการใช้งานตัวนี้ตัวนี้รองรับ ตัว fast charge นะผม สามสิบสาม วัตต์นะครับผม Type C ในกล่องก็จะแถมให้ด้วยนะนี่ไม่ได้กักอะไรนะครับผมก็แถมหัวชาร์จ สามสิบสาม วัตต์แล้วก็ในกล่องก็จะแถมตัวนี่ครับเป็นตัว Type A to Type C ครับซึ่งเป็นสายชาร์จนะครับผมสามารถเอาที่ชาร์จของตัวยี่ห้ออื่นชาร์จร่วมกับตัวนี้ก็ได้ครับผมแต่แนะนำว่าให้ชาร์จกับของมันดีกว่าแถมมาให้ถือว่าโอเคมากแถมเคสใสครับใส่แล้วเคสตัวนี้แบบ สวยงามมากเลยครับป้องกันรอยนี่ครับดีมากเลยเห็นไหมใส่แล้วก็สวยครับผมในการใช้งานนะครับผมกับตัวนี้ นี่เลยตัวนี้ผมใช้งานมา หกสิบ วันแล้วผมใช้บอกเลยว่าใช้ดีจริงครับในการใช้งานนะครับนี่ครับกล้องหน้าตัวนี้เป็นกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็กล้องหลังนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับแล้วก็มีเลนส์ depth นะครับผม สอง ล้านนะครับช่วยในการทำหน้าชัดหลังเบลอถือว่าโอเคมากครับกับเจ้าตัวนี้นะครับผมในการใช้งานนะครับรองรับขึ้น ห้า จี นะครับ สี่ จี แล้วก็ สาม จี สอง จี Wi-Fi ห้า Wi-Fi สองจุดสี่ ครับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอนะครับผม หกจุดเจ็ด นิ้วเป็น AMOLED นะครับ Full High Def Plus แล้วก็เป็น Ultra Slim นะครับซึ่งความบางคือดีมากครับ เจ็ดจุดเก้า นะครับผมมิลลิเมตรถือว่าตอบโจทย์มากในการใช้งานนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น ห้า จี หก นาโนเมตรนะครับผมสถาปัตยกรรมของ ซี พี ยู ถือว่าโอเคมากนะครับ เดี๋ยวผมจะขอรีวิวเลยนะครับผมเรื่องกล้องก่อนนะครับอย่างแรกผมจะรีวิวเรื่องกล้องกล้องครับผมในการใช้งานเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยกล้องหลังครับผมถ่ายได้สูงสุด สอง เค สามสิบ เฟรมนะครับในส่วนกล้องหลังนะครับผมถ่ายได้สูงสุด สอง เค สามสิบ เฟรมนะครับแล้วก็กล้องหน้านะครับผมถ่ายได้สูงสุดเหมือนกัน สอง เค สามสิบ เฟรมนะครับก็ถือว่าในการเก็บคอนทราสต์ของภาพถือว่าโอเคมากครับในการใช้งานนะครับนี่เลยนะครับก็จะมีโหมดต่างๆครับผมในการใช้งานให้เราเลือกใช้งานหลากหลายรูปแบบครับวิดีโอสั้นนี่ครับวิดีโอ เอ ไอ Cam แล้วก็หมวด Beauty ครับ หมวดบุคคล เห็นไหมครับ กล้องหน้าครับ กล้องหน้าสามารถทำหน้าชัดหลังเบลอด้วยนะครับผมในการใช้งานถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับผมนี่เห็นไหม นี่ครับ ก็ใช้งานมาถือว่ารู้สึกประทับใจมากเลยครับผมในการใช้งานกับตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปภาพนะผมที่ผมถ่ายมานะครับ ว่ามันดีจริงไหม นี่ นี่ครับหน้าจอก็สู้แสงครับสามารถปิดโหมดออโต้ได้นะครับผมนี่เลย ปล่อยทุกอย่างจบครบแน่นอนครับผมในการใช้งานนะครับผมว่ารู้สึกโอเคมากอันนี้ผมทดสอบในการถ่ายถือว่าโอเคครับกล้องนี้ผมว่ามันในการเก็บคอนทราสต์ถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานถือว่าตอบโจทย์ผมจริงครับนี่ครับผมชอบมากนะเรื่องกล้องนะผมชอบจริงๆเพราะว่าผมถ่ายแล้วแหละผมลบออกเฉยๆครับดูครับในการเก็บคอนทราสต์ของภาพคือเก็บดีจริงครับผมในการใช้งานนะครับผมนี่ เอ ไอ Cam เวลาเราเอาไปเข้าธรรมชาติครับเวลาผมถ่ายต้นไม้ใบหญ้าผมมันก็สามารถเก็บคอนทราสต์ของภาพคือดีมากครับผมในการใช้งานบอกเลยว่ากล้องดีจริงครับแค่ในการถ่ายวิดีโอบางทีมันอาจจะ ตัวกันสั่นอาจจะไม่ค่อยดีเนาะเวลาเดินถ่ายครับผมมันก็จะสั่นมากนะครับผมในการใช้งานก็ถือว่าราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่ามันมันไม่มี โอ เอส นะครับผมช่วยในการกันสั่นของวิดีโอนะครับก็พอใช้งานได้นะผมแนะนำว่าใช้ขาตั้งครับผมพวกนี้ครับผมนี่ผมใช้ประจำครับในการถ่ายผมก็ตัวนี้แหละไปตั้งครับผมถือว่าโอเคมากครับผมในการใช้ครับ นี่เรื่องกล้องนี้ผมให้โอเคมากเลยในการใช้คุ้มค่าคุ้มราคาครับความคมชัดในการถ่ายอาหารถ่ายรูปถ่ายสัตว์ถ่ายสุนัขเราครับถือว่าโอเคมากเลยครับหรือว่าถ่ายคนก็ทำหน้าชัดหลังเบลอโอเคมากเลยครับในการใช้งานถือว่าตอบโจทย์ครับแล้วก็ผมชอบมากเลยหน้าจอ หกจุดเจ็ด เป็นหน้าจอ AMOLED ที่สีสันสวยงามครับสู้แสงในที่กลางแจ้งถือว่าโอเคมากครับในการใช้งานแล้วก็ต่อมาครับเรื่องเสียงครับเสียงตัวนี้เป็น Dual Speaker นะครับซึ่งรองรับในการใช้เสียงที่โอเคมากครับในการใช้งานเดี๋ยวผมเปิดตัว YouTube ให้ดูนะว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับผมในการใช้งานนี้ เดี๋ยวผมเชื่อมต่อนี่ผมเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า นะครับผมนี่เลยลำโพงนะครับ นี่ครับ ลำโพงก็ถือว่าโอเคนะครับผมในการใช้งานนะครับเล่นเกมผมชอบหนึ่งครับมันไม่ไปอุดมือเราครับผม ลำโพงมันไม่ตัวมือเราไม่มันไม่ไปบังนะครับซึ่งเล่นเกมคือดีมากครับ
ตั้งแต่ใจบ่มีสิส่งออกไปความคิดฮอดหลาย ความฮักมาใจ
นะครับว่า ลำโพงคือดีนะครับผมในการใช้งานถือว่าดีจริงครับบอกเลยแล้วก็ผมเปิดนะครับผมตัวหน้าจอหน้าจอตัวนี้สามารถเปิด YouTube ได้สูงสุดเลยนะครับก็ประมาณ นี้ครับ ก็จริงๆมันเปิดได้ สี่ เค ครับแต่หน้าจอตัวนี้รองรับ สอง เค หกสิบ เฟรมถือว่าตอบโจทย์นะหน้าจอ Full เอช ดี เปิด สี่ เค ก็ดูสูงสุดได้แค่ Full เอช ดี ครับแต่ถ้าเราเปิด สอง เค ถือว่าเหลือๆครับผมในการใช้งานสีสันของภาพถือว่า สีสันสวยนะครับผม บอกเลยว่าสีสันสวยจริงครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ นี่ นี่เลยครับ เห็นว่าในการเก็บ contrast ของภาพนะครับ สีสันหน้าจอถือว่าสวยจริงครับ ในการใช้งานครับ พี่ใช้มาก็ถือว่าโอเคนะ เกือบ สอง เดือน หกสิบ วันนี่ใช้งานมา ปล่อย hotspot หรือว่าใช้งานที่กลางแจ้งถือว่าตอบโจทย์นะครับผมในการใช้งาน อันนี้ไม่ได้ป้ายยานะ อันนี้พีนะครับผมรีวิวตามผู้ใช้จริงๆนะครับว่าเป็นไงบ้างครับ ใส่ซิมแล้วรองรับขึ้น ห้าจี ก็ใช้กับ True เอ ไอ เอส ก็ถือว่าโอเคนะครับผมในการใช้งานนี่ ย่อขยายได้นะครับผม ตัวนี้มันก็ไม่ได้รำคาญผมเท่าไหร่นะครับผมกับหน้าจอที่เป็นหยดน้ำตัวนี้ถือว่าโอเคครับผมในการใช้งานนะครับเดี๋ยวพี่จะขอพูดเรื่องเกมก่อนนะครับ เรื่องเกม Genshin มันปรับได้สูงสุดเลยนะครับ แต่พี่แนะนำว่าปรับกลางๆครับ ถือว่าไหลลื่น พับ จี วาย ปรับกลางๆถือว่าลื่นมากครับผมในการใช้ทุกเกมครับ ปรับกลางๆโคตรลื่นครับผมบอกเลย Genshin Impact ปรับกลางๆนี่ลื่นครับ แล้วก็ อาร์ วี ผมปรับก็ลื่นไหลนะครับผม ปรับสูงสุดก็สามารถปรับได้นะครับ แต่ปรับสูงมากไม่สามารถปรับได้ผมในการใช้งานครับมือครับผมในการดู Netflix นะ นี่ รองรับเป็นตัว แอล หนึ่ง นะครับ ดูได้เป็น เจ็ดร้อย ยี่สิบ พี ขึ้นไปหรือว่า Full High Def ก็สามารถรองรับนะครับผมในการดู Netflix ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมในการใช้งานนะครับผมนี่เลย นี่เอามีทุกอย่างตัวจบครับ มาดูนะผมเรื่องฟังก์ชันนะครับ ที่มีฟังก์ชันเสริมในการใช้งานนะครับ ก็เข้าไปนะครับผมตัวนี้เลย ฟังก์ชันพิเศษนะครับ ก็จะมีในการผสานหน่วยความจำนะครับ ก็เอาหน่วยรอมนะครับ ผมมาเพิ่มเป็นแรมได้ในการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีหมวดเกมนะครับ เราสามารถเปิดได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของ ซี พี ยู นะครับผมในการใช้งานนะครับ Xcode อย่างเงี้ยครับผมก็เป็นตัวเพิ่มนะครับผมตัวโคลนแอป เช่น Facebook หรือว่า Instagram หรือว่า Messenger นะครับ ที่เป็นแอป Social Network นะครับผมก็สามารถเพิ่มได้นะในการใช้งานนะ นี่เลยถือว่าตอบโจทย์นะครับ นี่ก็จะมีหมวด Multi Window นะผมสามารถย่อขยายแอปได้นะผมในการใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ตอบโจทย์นะครับผมนี่เราสามารถย่อขยายนะผมในการใช้งาน มันจะ pop up ขึ้นนะครับผมในการใช้งาน ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับผมผมชอบมากครับ ความไหลลื่นถือว่าลื่นสุดๆเลยครับผมในการใช้งานตัวนี้นะครับ นี่ก็จะมีแอปประมาณนี้แหละแอปคลิกเลขบันทึกเสียง ก็ถือว่าโอเคนะครับผมในการใช้งานตัวนี้นะครับผมนี่เลย อันนี้ body นะครับผมเห็นว่าลวดลายตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมชอบมากเวลาจับมันก็จะไม่มีรอยนิ้วมือนะครับ จับได้ดีครับ body นะครับแข็งแรงทนทานนะครับผมใครว่า body กิ๊กก๊อกผมเถียงครับ body คือดีจริงนะครับผมในการใช้งานไม่ได้กิ๊กก๊อกนะครับผมในการเล่น TikTok เล่น Facebook เล่นอะไรทุกอย่างผมว่าความไหลลื่นหรือการแจ้งเตือนถือว่าดีนะครับผมในการใช้งานถือว่าตอบโจทย์ครับปล่อย hotspot ครับถือว่าปล่อยได้นานมากแบตเตอรี่ตัวนี้อึดจริงครับผมในการใช้งานนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์จะจัดการทรัพยากรของเครื่องถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากในการใช้งานครับในการใช้โหมดบันทึกหน้าจอถือว่าผมปรับเล่นเกมกลางๆแต่บันทึกหน้าจอก็ frame rate ก็ไม่ได้ตกนะครับผมในการใช้งานถือว่าโอเคอยู่ครับ กับราคานี้ผมว่าคุ้มนะในการใช้งานนะครับ ต่อแอปต่างๆถือว่าโอเคนะนี่เลย การตั้งค่าก็จะมีเรียบร้อยครับผมให้เราใช้งานนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวนี้สรุปนะครับผมกับตัวนี้ผมใช้งานมาเกือบเกือบหกสิบวันแล้ว ผมจะสรุปว่าในการเล่นเกมถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานถ่ายรูปดูหนังฟังเพลง ทุกอย่างครับจบครบกับราคาตัวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ใช้ หนึ่ง ปีก็คือว่าคุ้มแล้วครับ ตัวนี้คุ้มจริงบอกเลย กล้องถือว่าชัดครับ แต่การถ่ายวิดีโอบางทีการสั่นมันอาจจะไม่ค่อยดีเนาะดังนั้นถ่ายรูปถือว่ากินขาดครับ แต่วิดีโอก็ตามนั่นแหละผมราคามันก็ตามนั้น เปิดไฟแฟลชถือว่าถ่ายที่มืดถือว่าโอเคครับ ตัวนี้ถ่ายที่มืดโอเคมากนะครับผมในการใช้งานครับ นี่เลย ฟังเพลง สองลำโพงถือว่าตอบโจทย์มากครับผมในการใช้งานครับส่วนนี้ PrePlay ก็จะรีวิวนะครับผมเพียงเท่านี้ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ